ครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาลองแกะกล่องดูแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปลองทดสอบเสียงดูนะครับผมว่า เสียงที่ได้มันเป็นยังไงนะครับผมมันจะดีกว่า เอ่อ เจ้า GoPro สิบ ตัวนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ย <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะต่างกันยังไงนะครับผมแต่เท่าที่ผมลองใช้ตัวนี้บันทึกเสียงดูมันค่อนข้างจะโอเคมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดใส่ตัวนี้ไปผมไม่แน่ใจว่าเสียงตัวนี้กับเสียงตัวนี้มันจะต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ก็จะเป็น GoPro สิบ ตัวนี้นะครับผมส่วน อันนี้ก็จะเป็น Media Mod เป็น ไมค์ไร้สายที่ สำหรับต่อเข้ากับ GoPro นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งของมันนะผมขาตั้งของมันก็จะเป็นขาอันยาวนะครับผมขายาวกับขาสั้นของเดิมมันจะเป็นขาสั้นก็แล้วแต่เราเลือกใช้ดูนะครับผมว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ไมค์ ที่สามารถต่อชาร์จได้นะครับผมก็จะมีต่อชาร์จต่อโอนข้อมูลอะไรได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเสียบหูฟังมันก็จะมีให้เสียบทั้งหมดสามรูนี้ครับผม ด้านบนก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดที่อยู่ตรงกับของมันเลยนะครับผมด้านข้างก็ เอ้ยด้านบนก็จะเป็นปุ่ม ที่ถ่ายวิดีโอบันทึกวิดีโอส่วนด้านล่างก็จะด้านข้างก็จะเป็นที่ปิดเปิดที่อยู่ตรงกับของมันเลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ ส่วนเวลาใส่ก็ไม่ยากครับผม อันนี้เป็นน็อตสกรูของมันนะครับผม เวลาใส่ก็เราก็เปิดเหมือนกับเราที่เปิดชาร์จแบตอะไรไป ปกติเลยนะครับผม เราก็แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวเนี้ยเราจะต้องถอดตัวฝาครอบแบตตัวนี้ออกมานะครับผม เราก็ถอดฝาครอบแบตออกมา แต่ถ้าเราไม่ใส่ตัวเนี้ยเราจะต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัว GoPro อ่ะมันไม่มีรูให้ เสียบสายชาร์จนะครับผมอย่างที่บอกครับเพราะว่า GoPro ตัวเนี้ยมันบันทึกวิดีโอบันทึก ภาพอะไรเงี้ยถ่ายภาพอะไรเงี้ยมันได้แค่แป๊บเดียวได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่นะครับผมมันก็จะไม่มีเสียเสียบสายชาร์จตัวนี้นะครับผม เสียบสายชาร์จถ้าเราซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเสร็จเราก็ต้องซื้อตัวที่เป็น power bank เป็นขาตั้งที่เป็น power bank มา ใช้ร่วมกันอีกนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาต่ออันนี้เพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยว จะมาต่ออันนี้ลองใช้ดูก่อนนะครับผม เวลาใส่เข้าไปก็เราก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยเพราะว่ามันตรงรุ่นอยู่แล้วมันก็จะเป็นที่ เสียบตัวเนี้ยเข้ากับตัวที่ชาร์จของมันโดยตรงเลยนะครับผมมันก็จะเข้าตรงรุ่นกันพอดีครับ จะเสียบเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันก็จะใหญ่ขึ้นกว่าของเดิมมานิดหน่อยนะครับผม ที่กล่องมันก็จะมีตัว กันลมกันอะไรนะครับผมเวลาที่เราบันทึก ภาพบันทึกวิดีโออย่างเงี้ยมันจะมีลมเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยกันได้นะ ก็จะต่อเข้ามาประมาณนี้ครับผม ส่วนด้านบนก็จะไว้สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมตัวต่ออะไรได้นะครับผมส่วนด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับผมมันจะต่อได้สองฝั่ง ด้านบนกับด้านข้างส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ปิดเปิดเครื่องด้านบนก็จะเป็น เอ่อที่บันทึกวิดีโอถ่ายภาพ ส่วนด้านล่างก็ไว้สำหรับต่อขาต่ออะไรนะครับผม ถ้าต่อขาต่ออะไรเราก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับผมว่าเราจะใช้เป็นขาสั้นกับขายาวแต่ว่ามัน สามารถใส่ได้แค่ทางทางเดียวนะครับผมเพราะว่าตัว มีเดียมันเว้าน็อตมาให้ใส่ได้แค่ทางเดียวนะครับผม เพราะถ้าเกิดเราใส่อีกฝั่งหนึ่งอะน็อตมันจะหมุนไม่ได้ มันจะติดมือ เราก็จะใส่ได้แค่ทางเดียวก็จะประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้ขาตั้งแต่ว่าเราใช้ขาตั้งเปล่าๆนะครับผมเราไม่ได้ใช้ตัว power bank ตัวเนี้ยเราสามารถใส่ได้เลย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม มันสามารถใส่ได้เลยเราโดยที่เราไม่ต้องไปต่อกับ power bank อะไรนะ แต่อย่างที่บอกถ้าเราไม่ต่อ power bank มันก็จะได้แค่แป๊บเดียวครับผมถ่ายวิดีโอได้แค่แป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดเราใส่กับขาตั้งธรรมดาอย่างเงี้ย มันสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องไป ต่อกับ power bank ไม่ต้องเปลี่ยนหัวไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผม นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราต่อกับ power bank เราก็จะต้อง เอา power bank อ่ะ ต่อเข้ากับขาขาของมัน มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม ของเดิม อันนี้ power bank ของมันมันก็จะเป็นชุดของมัน แต่ไอตัวหัวตัวเนี้ยเราจะต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกเหมือนเดิมครับผมจะต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าพอตัว power bank ตัวเนี้ยมันจะไม่มีหัวตัวนี้มาให้ใส่นะครับผม เราก็จะต้อง ซื้อหัวตัวนี้มาเปลี่ยนใส่ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดเราจะใส่ตัวนี้เราก็ ถอดจากของเก่าออกมาแล้วเราก็เปลี่ยน ใส่ได้เลยครับผม อย่าลืมนะครับต้องซื้อหัวตัวนี้มาเปลี่ยนด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราซื้อบางร้านบางร้านมันก็จะมีหัวมาให้เลยนะครับผมบางร้านก็ไม่มี เราก็เอามาใส่อย่างนี้ครับผม อย่างที่บอกนะครับมันใส่ได้แค่ฝั่งเดียวเพราะว่ามันเว้นรูน็อตมาให้แค่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้เว้นรูน็อตมาให้เพราะว่า มันจะไม่ได้เว้ามาให้มันจะหมุนไม่ได้ นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะต่อสายเสียบ ชาร์จแบตไปได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเสียบสายชาร์จ แต่ถ้าเกิดเราไม่ ไม่ค่อยชอบสายที่มันยาวๆอย่างนี้เราก็ต้องไปดูหาเปลี่ยนสายใหม่ที่มันสายมันสั้นแต่ว่าสำหรับผมมันก็ รู้สึกเกะกะกำลังมองหาดูสายใหม่อยู่ครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เวลาเปิดก็เปิดใช้งานได้เลยครับ ถ้าเกิดเราต่อ Media Mod อ่ะมันจะขึ้นไมค์เป็น มันจะขึ้นไมค์มาด้านล่างตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นไมค์กระพริบกระพริบนิดๆหน่อยๆครับผม ก็อยู่ที่ระดับเสียงนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ก็ทีนี้เดี๋ยวลองมา ทดสอบเสียงดูนะครับผมว่ามันจะต่างจากของเดิมแค่ไหนนะครับผมว่ามัน เหมือนกันหรือว่ามันต่างกันเดี๋ยวลองมาทดสอบดูครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นเสียงเปล่าๆเลยนะครับผมก็จะเป็นเสียงของ GoPro สิบล้วนๆเลยนะผมไม่ได้ผ่านเจ้าตัว Media Mod ตัวนี้นะครับผมเสียงคร่าวๆมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะผม ความแตกต่างยังไงก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่ากับตัวที่ GoPro ไม่ใส่กับตัวที่ GoPro ใส่ตัวนี้เสียงเป็นยังไงก็ลองฟังดูนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่รู้หรอกว่าเสียงมันต่างกันยังไงเพราะว่าผมเป็นคนอัดยังไม่ได้เป็นคนตัดคลิปตัดอะไรครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็น ที่ผมต่อเข้ากับ กล้องตัวเนี้ยผมก็จะต่อเข้ากับ Media Mod นะครับผมก็จะเป็นเสียงที่ผ่านจากกล้องหน้าอันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ครับผม ส่วนที่ผมถ่ายเมื่อกี้ผมจะถ่ายจาก กล้องมือถือแล้วก็เป็นกล้องมุมขวา อีกอันหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นเสียงคร่าวๆลักษณะประมาณนี้ครับผม โอเคก็เป็นไงบ้างครับผมก็เสียงมันก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างที่บอกนะครับผม อันนี้ผมกลับเข้ามาต่อกล้องปกติแล้วนะครับผม ก็ อย่างที่บอกครับราคามันก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับผม มันตกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับผม และมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกหลายๆอย่างนะครับผมที่ผมยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะผมเพราะว่างบไม่มีครับผมตอนนี้งบหมดไม่ค่อยได้ทำงาน ก็คร่าวๆมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม มันก็ อุปกรณ์ทั้งหมดที่นะใช้งานเบื้องต้นมันก็จะมีอยู่บนโต๊ะนี่นะครับผม ก็ ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะครับผม เพราะว่าตัว ตัวเก้ากับตัวสิบอ่ะมันจะใส่ด้วยกันได้นะครับผม ตัวเก้ากับตัวสิบ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ยังเป็นรุ่นเดียวกันยังตรงรุ่นกันอยู่นะครับผม พวก แบตพวกอะไรพวก housing อะไรต่างๆเนี่ยมันจะใช้ด้วยกันได้นะครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ